วิธีที่ง่าย มันกลับไปเป็นนิยามของคำว่า privacy เหมือนเดิมนะครับเราต้องการจะเปิดเผยข้อมูลแต่ว่ารักษา privacy นะครับ ของ คนที่เข้ามาให้ข้อมูลกับเรานะครับ ถ้าเขาไม่มาให้ข้อมูลกับเรา เราคง ไม่สามารถไปยุ่งอะไรกับ privacy ของเขาได้ เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่เราต้องการจะหารักษาข้อมูลของ privacy สำหรับคนที่เข้าร่วม คนที่เข้าร่วมการสำรวจนะครับ หรือการเก็บข้อมูล ทีนี้เราจะ รักษา privacy ได้เราก็ต้องมีนิยามก่อนนะฮะว่าคำว่า privacy นี่มันคืออะไรนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าอ๋อเราจะไม่เปิดเผยตัวตนของคุณ เพราะว่าเราจะ เปิดเผยข้อมูลแบบ ที่เป็น anonymous ซึ่งจริงๆมันก็มีประเด็นของความที่ข้อมูลมัน leak ได้แบบที่ตัวอย่างที่เราว่าไปแล้ว เราจะเปิดเผยเฉพาะค่าเฉลี่ย คุณจะเป็นแค่หนึ่งในหนึ่งคนในของค่าเฉลี่ยนั้น ก็ไม่พออยู่ดี เพราะว่ามันก็สามารถ identify ข้อมูลบางอย่างได้นะเพราะนั้น concept หนึ่งซึ่งคนพูดถึงว่าการรักษา privacy เนี่ยคือ การตั้งคำถามกลับกันครับว่า ตั้งคำถามกลับกันว่า ถ้า อะไรคือสิ่งที่เราไม่ต้องการครับแทนที่จะถามว่า privacy คืออะไร เราก็ถามว่า ผล ร้าย ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ แทนที่จะถามว่าจะรักษา privacy ยังไงนะครับ privacy ได้อย่างไร ซึ่งไอ้คำว่า privacy นี่มันตีความยากเนาะเราก็ถามใหม่ว่า โอเค ถ้า เสีย privacy ไปแล้วนะครับ ผมขอใส่โค้ดนิดนึงนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น คืออะไรคือสิ่งที่เราไม่ต้องการ นะครับซึ่ง concept ตรงนี้มันเป็นการถามว่ามันทำให้เกิด definition หนึ่งของ privacy นะครับ ก็คือการที่สิ่งที่เราไม่ต้องการนั่นคือ harm นั่นเอง ซึ่งแต่ละคนก็จะนิยาม อันตรายหรือผลกระทบในแง่ร้าย ในรูปแบบแตกต่างกัน แต่เราไม่ต้องการจะให้เกิดสิ่งนี้นะครับ เพราะนั้นก็เลยมี definition บอกว่าคือเราต้องการเปิดเผยข้อมูลนะครับ จะต้อง ไม่ก่อให้เกิด ผลกระทบ ในแง่ ร้าย กับ ผู้เข้าร่วมสำรวจนะครับ ในแง่ร้ายใด ๆ นะครับ จากผู้เข้าร่วมสำรวจ อันนี้ก็เป็น concept หนึ่ง ถ้าเราทำแบบนี้ได้นะครับ เราก็อาจจะบอกเออเรารักษา privacy ได้ แต่เดี๋ยว ตอนเราเรียนนะครับ concept เนี้ยจะแข็งแรงเกินไปนะครับทำไม่ได้ หรือจริงๆจะไม่เชิงทำไม่ได้ครับ คือถ้าเราใช้ concept เนี้ยเราจะไม่สามารถแทบจะไม่สามารถ ทำ Data Analysis ได้เลยนะครับ ทำ Data Analysis ได้เลยนะครับ ตรงนี้ขอพูดตัวอย่างนิดนึงก่อนแล้วกันก่อนที่ อันนี้ตอนนี้เราชักจะยาวยาวยาวเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างนี้ครับ สมมุติว่าผมเข้าร่วมอันนี้เป็นตัวอย่างจากหนังสือเลยนะครับ ก็คือเราอยากรู้ว่าการสูบบุหรี่นะครับ smoking นะครับ กับ การเป็น cancer นะครับ มะเร็งปอดครับ เกี่ยวข้องกันไหมนะครับ อันนี้ เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า นะครับ ทีนี้ ถ้าผม สมมุติว่า มีคนหนึ่งนะครับเขา เรารู้แล้วเขาเป็นคนสูบบุหรี่นะครับ ถ้าเขาเข้าร่วมในการสำรวจนี้นะครับ ซึ่งสุดท้ายเรารู้แล้วว่าปัจจุบันนี้เรารู้นะครับว่าการสูบบุหรี่กับการเป็นมะเร็งนี่มันเกี่ยวข้องกันนะครับ ถ้าเขาเข้าร่วมนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้เป็น smoker นะครับ เข้าร่วมนะครับ แล้วผลออกมาว่ามันเกี่ยวข้องกันเนี่ย แน่นอนว่า คนก็จะคิดว่าไอ้คนนี้สูบบุหรี่ก็จะมีความเสี่ยง ที่เป็นมะเร็งนะครับ ก็จะมีผลกระทบอื่นๆ เช่นประกันสุขภาพแพงขึ้น อาจจะมีเรื่องอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยตามมานะครับ ก็จะมี ผลร้ายที่เกิดขึ้นกับเขาเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะทำไงก็ตาม ถ้ามีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วผลสรุปจากการวิเคราะห์เนี่ย บางทีก็จะมีผลกระทบกับที่กับคุณคนนี้นะครับ แน่ๆเลยนะครับ เพราะว่ายังไงก็มีผลนะครับ แต่จริงๆ เราลองถามคำถามเพิ่มเติมครับ สมมุติว่าเขาไม่เข้าร่วม มีคนหนึ่งไม่ได้เข้าร่วมนะครับ คนนี้ไม่เข้าร่วมนะครับ ไม่เข้าร่วม ถามว่าเขามีผลกระทบเหมือนกันไหมนะครับ ถ้าสังเกตว่า ความจริงตรงนี้นะครับ ความจริงที่ว่าสูบบุหรี่เนี่ยเกี่ยวข้องกับการเป็นมะเร็งปอดเนี่ยนะครับ มันเป็นความจริงของโลกนะครับ ความจริงของโลก การที่คุณเข้ามาร่วมแล้วผลลัพธ์ออกมาแล้วมีผลกระทบกับคุณเนื่องจากคุณเป็นคนสูบบุหรี่เนี่ยนะครับ แน่นอนมันเกิด harm นะครับเกิดผลกระทบในแง่ร้ายแน่ๆนะครับ แต่ว่าความจริงของโลกเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นส่วนความเป็นส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดเผยความจริงของโลกเนี่ยถึงแม้จะก่อให้เกิดผลกระทบกับคุณนะครับ ต่อให้คุณไม่เข้าร่วมเนี่ย มันก็เกิดผลกระทบกับคุณอยู่ดี แล้วถ้าเรามองในมุมหนึ่งจริงๆ มันเป็นผลกระทบในแง่ดี คุณอาจจะได้ไปเลิกบุหรี่ลดความเสี่ยงอะไรก็ว่าไปนะเพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่า privacy เนี่ยคือการปกป้องไม่ให้เกิดผลกระทบในแง่ร้ายกับใดๆกับคนเข้าร่วมเนี่ยจริง ๆ ก็เป็น definition ที่อาจจะเข้มข้นเกินไปทำให้เราไม่สามารถจะทำการเก็บข้อมูลที่จะศึกษาได้กระทั่งว่าการสูบบุหรี่กับมะเร็งนี่มีผลกันยังไง เพราะว่ามันกระทบกับคนที่เข้าร่วมแน่ๆนะฮะเพราะฉะนั้น แต่ตรงนี้มันเป็นทำให้เกิดไอเดียอันหนึ่งนะครับทำให้เกิดไอเดียที่ motivate concept ของ differential privacy ครับก็คือว่าถ้าเราไม่สามารถปกป้องความจริงบนโลกได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่ private information นะครับ ไม่ใช่ข้อมูลส่วนตัวของใครนะครับเราก็อาจจะนิยามคอนเซปต์ของสิ่งที่เรียกว่า differential privacy ขึ้นมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนเราเรียนแล้วเราจะนิยามอย่างชัดเจนอีกทีนึงนะครับ คำว่า differential privacy นะครับ ตัว differential นี่คือตรงนี้ครับ ร่วมกับไม่ร่วมนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราจะรับประกันว่านะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้จะเปิดเผยเนี่ยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์จะไม่ต่างกัน เท่าไหร่นักนะครับ โอเคไหมฮะ นั่นก็คือสมมุติว่ามีการสำรวจนะครับ แล้วก็มีผลลัพธ์เกิดขึ้นนะครับ เขาบอกว่าคุณจะเข้าร่วมหรือคุณบอกว่าเราไม่เข้าร่วมเนี่ยนะครับ เอาคนมาคนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่คนไม่ใช่สองคนนะครับ คนเดียว คุณจะเข้าร่วมหรือคุณไม่เข้าร่วมเนี่ย ผลลัพธ์เนี่ยจะไม่ค่อยต่างกัน คือถ้าเราบอกผลลัพธ์เหมือนกันเนี่ย อันนี้จะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าก็จะไม่มีใครเข้าร่วมเลยนะฮะ ก็จะได้ผลลัพธ์มาก็ได้ผลลัพธ์ของการสำรวจมาเหมือนเดิมได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมเนี่ยผลลัพธ์จะไม่ต่างกันมาก การที่ผลลัพธ์ไม่ต่างกันมากแปลว่าอะไรครับ ถ้าผลลัพธ์จะทำให้เกิดความอันตรายกับคุณเนี่ย แปลว่า มันก็เกิดอยู่ดีนะครับหรือถ้าไม่เกิดมันก็ไม่เกิดอยู่ดีนะครับการที่คุณไม่เข้าร่วมเนี่ย ผลที่ได้มันจะเหมือนเดิมอ่ะคุณก็มาร่วมเถอะไม่เป็นไรหรอกประมาณนี้นะครับไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็น concept แบบ overview มากของสิ่งที่เรียกว่า differential privacy ซึ่งเดี๋ยวตอนเราเรียนเรื่องนี้เราจะไปนิยามมันอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคก็ part แรกที่เป็น intro ด้าน differential privacy ผมก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรา จะมีคลิปถัดๆไปจะพูดเรื่องของ fairness แล้วก็เรื่องของ interpretability นะครับของ machine learning และเรื่องอื่นที่เราจะ cover ในวิชานี้นะครับตอนแรกนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ